สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการห้องอาถรรพ์อีกแล้วนะครับกลับมาเรื่องความรักของคุณน้ำนะครับตอนนี้คุณน้ำนะครับตกลงเป็นแฟนกับนะครับคุณบีนะครับซึ่งเป็นคนสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อสิครับว่าความรักของคุณน้ำนะครับที่บอกว่านะครับได้เป็นแฟนกับมาเฟียที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับคุณน้ำครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ยักษ์
ครับสวัสดีครับอ่ะนะครับเล่าต่อเลยครับหลังจากตกลงเป็นแฟนกันแล้วแล้วยังไงต่อครับ
ค่ะ <laughs> พอหลังจากตกลงเป็นแฟนกันแล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะอาจารย์คือกลายเป็นคนที่ตกหลุมรักแฟนตัวเองทุกวันเลยค่ะอาจารย์คือ
เปลี่ยนยังไงบ้าง ก็คือเป็นคน crazy แฟนไปเลยรักเขา
ใช่ใช่คือเหมือนกับเป็นกลายเป็น
แล้ว ก่อนหน้าครับ
เจอกับคนที่ข้างรักเราค่ะ
ก่อนหน้าที่จะตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยเรารู้ไหมว่าเขาทำงานอะไรเขาบอกว่าเขาทำงานอะไรเขาบอกไหม
อืมไม่ค่อยมีแบบเวลาคุยกันส่วนมากจะพิมพ์คุยอะค่ะแล้วก็มีโทรคุยบ้างเพราะว่าสมัยนั้นอะมันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ
อ๋อ แบบเรียลไทม์แบบอย่างนี้ใช่ไหมเป็น
แบบ อินเทอร์เน็ตที่โทรคุยได้มันจะเป็นแบบโทรข้ามประเทศเลยแล้วเวลาเราคุยกันเราก็ไม่ได้อยากคุยกับเขานานเพราะเราก็เกรงใจเขาอะค่ะ
อ่า ครับอ๋ออ่ะก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงเขาทำงานอะไรแต่รู้ว่าไอเนี้ยมีตังค์ถูกไหมเพราะมันจ่ายตลอดเลย
อืม
<laughs> ตั้งแต่ที่
ใช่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 ค่ะ
คุณน้ำเล่าให้ฟังนะไอ้คุณบีเนี่ยจ่ายตลอดเลยอ่ะต่อครับแล้วหลังจากนั้นเราก็
อืม หลังจากนั้นเราก็รู้เราตกลงเป็นแฟนกันทีนี้เราก็รู้แล้วว่าอ้าวจริงๆแล้วคนที่ซื้อค็อกเทลให้เรานะวันแรกอะ
ตกหลุมรัก ครับ ครับ
เขาคือเป็นเจ้าของร้าน
อืม
ผับที่เราไปเที่ยววันนั้นที่เรายืนเฝ้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยอ๋อเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเคไม่แปลกใจทำไมเขาถึงมีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแค่นี้อะค่ะ
อืม ก็คิดว่าเป็นเจ้าของร้านเหล้าสักร้านหนึ่งประมาณนั้นก็เลยมีเงิน
อืมอ๋อ
ครับผม
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ พอคบกันปุ๊บ คือโลกของหนูเนี่ยเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นไปอยู่โลกของเขาเพราะว่า
อืม
คบกันแรกๆเราก็ยังคงทำงานอยู่แต่
ครับ
ด้วยความที่นิสัยเหมือนเดิมยังคงเป็นเหมือนเดิมอะค่ะอาจารย์ก็คือ hyper รับงานซ้อนๆกันเหมือนเดิมซึ่งเขาก็เริ่มรู้สึกแบบ
ก็ยัง
เฮ้ยคุณ
อะไร busy อยู่เช้ากลางวันเย็นรับยันว่างทีก็เที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นก็ยัง
อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ว่านะแบบเราเขาเข้าใจว่าเราแบบเป็นคนชอบทำงานแต่ว่าณตอนเนี้ยมีเขาแล้วอะเขาอะแบบอยากให้มีเวลาให้เขาหน่อยได้ไหมจากสมมติรับสี่งานหรือห้างานเหลือเป็นรับสองงานได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยฉันอยู่ไม่ได้หรอกสองงานฉันรู้สึกฉันทำแบบจะได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นลองอยู่ว่างๆแบบไม่ต้องทำอะไรสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ
ครับผม อืม ครับ อ่า อืม
ไม่ได้สิอะไรเงี้ยเขาเลยว่างั้นเดี๋ยวเขาจ้างละกัน
เขาจ้าง
หมายถึงว่า อาจกลายเป็นจ้างเราแทนแบบจ้างละกันว่า
ครับ
ให้อยู่บ้านเฉยๆดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ เราก็เลยแบบอ่ะเขาพูดถึง
อืม
mention ถึงคุณพ่อกับคุณแม่ขึ้นมาเราก็เลยแบบเฮ้ยเออว่ะเราทำงานตลอดเลยเราไม่ได้ดูแลคนที่เรารักเลยใช่ค่ะเราก็
ไม่เจอพ่อแม่เลยอะไรประมาณนั้นอ่ะครับผม
อ่ะพอเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็อ่ะโอเคงั้นก็ได้งั้นเราก็เลยกลับต่างจังหวัด ไปอยู่กับพ่อกับแม่2อาทิตย์เลยนะคะ
อืม คนจังหวัดอะไรครับ
คุณพ่ออยู่นครราชสีมาค่ะ
อ๋อ ครับอ่ะ
อืม
พอกลับไป
แล้วก็กลับโคราชเนอะภาษาบ้านเราก็คือโคราชกลับไปอยู่โคราช
ครับอ่าได้โคราชกลับไปโคราชครับ
ค่ะ ก็พอเรากลับไปอยู่โคราชเสร็จปุ๊บเราก็กลับมากรุงเทพใหม่แล้วก็ทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่า ก็มีเงินจำนวนหนึ่งโอนเข้ามาบัญชีเราอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าก้อนเยอะเลยแล้วเขาก็เลยเหมือนพูดกับเราไปว่าหลังจากเนี้ยเขาอะจะไม่ให้เราทำงานแล้วนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอะเห็นเราอะมีความสุขตอนที่เราอยู่กับพ่อกับแม่เขาเลยบอกว่าเนี่ยฝากเอาเงินก้อนเนี้ยพาแบบหมายถึงว่าพาตัวของเราเองอะค่ะ
ครับ
ให้แบบ เลิกทำงานที่เครียดแล้วก็ต้องกังวลกับเรื่องรายได้ได้แล้ว
อื
อะไรเงี้ยเขาแบบเหมือนเขาไม่ชอบให้เราจะต้องมาเหนื่อยกับการที่เราต้องพะวงเรื่องรายได้ขนาดนั้นแล้วงานที่เราทำอะส่วนมากมันก็ไอเราอาจจะไม่ได้สวยขั้นเทพขนาดมอเตอร์โชว์อยู่
ม ครับ
รถ เบนซ์หรือรถโตโยต้าน่ารักหรือรถเกียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอาจจะแบบไปอยู่ในโซนของเครื่องเสียงหรือมอเตอร์ไซค์หรือชุดแต่งมันก็จะเป็นชุดที่แบบกระโปรงสั้นเกาะอก
ครับ อืมอืมอืม อ่ามันก็จะเขาเรียกโชว์เนื้อหนังเยอะหน่อย
ใส่บูทอะไรแบบเนี้ยใช่เป็นประมาณนั้น
เพราะอาจารย์ก็เคยไป
ค่ะใช่
เดินมอเตอร์โชว์ก็จะเห็นว่าถ้าเครื่องเสียง ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะต้อง เยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึง
เกาะอกใช่ใช่ค่ะก็จะ
<laughs> ครับผม
คือจะประมาณนั้นเลยเขาก็เลยบอกว่าเออแบบทำงานอื่นที่ไม่ต้องโชว์ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
งานเราส่วนมากอ่ะคือโชว์หมดเลยนอกจากงานกลางวันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะจากที่เรารับงานเหลือสามงานก็ลดลงเหลือสองงานเหลือหนึ่งงานกลายเป็นเขาไม่ให้ทำงานเราเขาไม่ให้ทำงานเลย
ครับอืมอ่าอ่า อืมเหมือนกับเขาก็เอาเงินให้เราอยู่ตลอดแล้วก็พยายามให้ลดงานครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบพอเราได้เงินเขามาเราก็รู้สึกผิดอะค่ะอาจารย์ที่แบบเอ๊ะฉันได้เงินคุณมาแล้วไม่ให้ฉันทำอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยพอเราอะค่ะไปเที่ยวสิงคโปร์หรือว่าไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขาว่าให้ฉันช่วยไหมที่ร้านคุณนะ <laughs> หมายถึงว่าให้ฉันเป็นแคชเชียร์ไหมหรือว่า
อืม ครับ อื ม มีอะไรให้ฉันทำบ้างอะไรเงี้ยอ่าอ่า
เออให้ฉันช่วยคำนวณเรื่องรายรับรายจ่ายไหมล่ะหรือให้ฉันช่วย create ชุดแดนเซอร์ไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้ฉันมีส่วนในการทำงานของคุณหน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกงั้นเป็นเลขาเขาละกันไม่ต้องทำงานที่มันเป็นแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยก็คือห่วงไปเลยอะค่ะอาจารย์ขี้หึงไปเลยอยู่ๆก็กลาย
อืม ครับ อืม อืม ครับก็เก็ บไว้คนเดียวเลย ประมาณนั้น
เออใช่คือก่อนหน้านี้กลายเป็นคนก่อนหน้านี้เป็นคนใจกว้างไปดูเราที่ มอเตอร์โชว์ไป
อืม
ห้างเอาดอกไม้ไปให้เราหน้างานอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้กลายเป็นอย่าว่าแต่เกาะอกเลยค่ะกางเกงขาสั้นยังใส่ไม่ได้เลยอาจารย์
<laughs> อืมกลายเป็นคนขี้หึงไปเลย
คือกลายเป็นคนหวงไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อันนั้นคือแรกๆเนอะแต่พอหลังๆมาเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะธุรกิจเขาจริงๆแล้วอะค่ะเป็นธุรกิจด้านมืดมืดไปเลยอะค่ะมืดในที่นี้ก็คือหมายถึง
ครับ อืม
เป็นคนก่อตั้งเว็บเว็บหนึ่งคือไม่แน่ใจว่าผู้ฟังเคยได้ยินเว็บ
ไม่พูดนะไม่พูดนะ
บอลที่มาจากทาง
ไม่พูดชื่อเว็บนะเพราะตอนนี้มันก็ยังมี
คะ อ๋อไม่พูดชื่อเว็บใช่ไหมอ๋อโอเค
มันก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยอยู่ถ้าพูดเนี่ยเดี๋ยวจะ
อ้าวเหรอ
เรื่องใหญ่
มีอยู่ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
บางทีอาจารย์ก็ดูหนังดูซีรีส์ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมันก็จะมีโฆษณาอยู่
อ๋อ อ๋อ
เอาเป็นว่าเอาง่ายๆก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่
อ๋อโอเคค่ะ
ก่อตั้ง เว็บ
อืม
พนันออนไลน์แล้วกันถูกไหม อันนี้เขาบอกหรือว่าเราไปรู้
ใช่ค่ะก็จะเป็น เขาบอก
เขาบอกเอาเขาก็เริ่มบอกทีละเรื่องทีละเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เขาเราก็เริ่มเจอเพื่อนเขาเยอะขึ้น ใช่ค่ะเขาก็บอกของเขาเองว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มเจอเพื่อนเขาคือทุกคนเลยแล้วก็ไปอยู่บ้านเขาจากปกติที่เราไปเที่ยวสิงคโปร์เราอยู่โรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
เราก็พอเป็นแฟนกันเราก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านก็เจอเพื่อนเขาแวะเวียนมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเขาคือเขาจะมีเพื่อนหลายหลายหลายธุรกิจถูกไหม
หลายธุรกิจแต่ทุกธุรกิจเป็นสีเทาหมดเลยค่ะอาจารย์ไม่มีธุรกิจอันไหนที่เป็นสีขาวต้องพูดอย่างนี้
ก็คือมีทั้ง อืม ก็มีผับบาร์มีเว็บบอลและมีอะไรครับ
อ่ามี ค่ะ แล้วก็มีหุ้นเปิดคาสิโนที่เขมร
อืมมี
ค่ะชื่อว่าเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งอยู่ที่เขมรชื่อว่านากา
อืมครับ
ตรงนั้นก็ทำในส่วนพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ เปิด บ่อนด้วยค่ะบ่อนที่สิงคโปร์บ่อนเล็กๆ แต่คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยหนูไม่เคยไปเยือนบ่อนเลยคือไปแค่
อืม
ผับเคยไป คาสิโนที่เขมร
ครับ
ค่ะแล้วก็แรกๆอ่ะใช้ชีวิตเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตกลางคืนเพราะว่า มันไม่เหมือนกันเนอะการที่เราใช้เงินตัวเองกับเงินคนอื่นแล้วเราก็เหมือนเฟ้อมากกับเงินที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
พออยู่ในธุรกิจสีเทามากๆค่ะเราก็จะเจอคนที่เราจะต้องไป entertain เขาเหมือนแบบเป็นลูกค้าเราจากตรงนี้ เราต้องไป entertain เพื่อขอบคุณเขาหรือทำให้เขารู้สึก
อืม
ดีกับธุรกิจเราและอยากต่อธุรกิจเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนเราก็ต้องเป็นคนพาลูกค้าไป
อืม
entertain
ครับ
ซึ่งเราอาจจะโชคดีตรงที่ว่าแฟนเป็นคนติดเราหรือโชคร้ายก็ไม่รู้อาจารย์
ก็เอาเราไปด้วย
ก็คือ ใช่เอาเราไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืมในธุรกิจที่เขาทำอยู่เขาก็พาไปทุกที่
มันก็เลย ใช่
ครับ
ค่ะก็พาไปทุกที่กลายเป็นว่า เราวิ่งเข้าหาด้านมืดอะค่ะอาจารย์คือก็เริ่มมีการกินเหล้าคือการกินแอลกอฮอล์เนี่ยกินทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่เราไม่กินหมายถึงว่าเข้าผับเข้าบาร์เนี่ยเข้าทุกวันอยู่แล้ว
อืม ก็เริ่มคอแข็งประมาณนั้น
ทีนี้พอ ก็ยังคงไม่แข็งเหมือนเดิม
เริ่ม <laughs> แต่ก็คือเริ่มทานเริ่มทานอย่างเมื่อก่อนไม่ทานใช่ไหมก็เริ่มกินเริ่มดื่ม
ก็ยังคงไม่แข็งแต่ก็ อ่าใช่ค่ะเมื่อก่อนไม่ทานก็ทานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือยังคงเมาอยู่แต่หมายถึงว่าก็เป็นคนที่
ครับอืม
คอแข็งขึ้นเนอะที่อาจารย์บอกอะค่ะ
อืมอืม ครับ
ค่ะ
อ่าแล้ว
พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปเขมรบ่อย
ครับ
เราก็เริ่มเห็นคนที่เขาปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มเพื่อนนะคะเขาก็จะมีปาร์ตี้ อันนี้ก็คือเป็นปาร์ตี้แบบยาเสพติดเลย
อ
อะไรเงี้ยเราก็
ืม
เป็นอยากลองเนอะหมายถึงว่าช่วงนั้นก็แบบอายุ25
ครับ
26อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ยังไม่เคยลองพวกสารเสพติดแต่ว่าอะลองก็ได้เพราะเราอะเชื่อใจแฟนเราอยู่แล้ว
แล้วตอนนั้นแฟนก็
อ่ะเราก็ลองด้วยกัน
ลองอยู่แล้วหรือเสพอยู่แล้วถูกไหม
ใครคะหมายถึงหนูเหรอ
ตอน นั้นแฟนก็เสพอยู่แล้วถูกไหมนะคุณบีเนี่ยคุณบีไม่ใช่คุณน้ำนะคุณบีก็
คุณ คุณบีเหมือนเขา
เสพอยู่แล้วไหม
entertain ลูกค้าแล้วคือมีเสพบ้างแต่ก็คือแบบ เลี่ยงได้ก็คือไม่เลี่ยงเออเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงเพราะว่าเขาต้องเป็นคนดูแลลูกค้า
อ่า ก็คือไม่ได้ติดแต่ให้เสพก็เสพประมาณนั้นอย่าลูกค้าอยากให้เสพก็เสพอะไรประมาณนั้นถูกไหมครับ
ไม่ได้ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็
อย่างเช่นไปเที่ยวหรือว่าไปปาร์ตี้สักห้าครั้งเขาก็จะเสพสักหนึ่งครั้ง
ครับผม อื
อะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
ตอนนี้ชีวิตคุณน้ำก็เริ่มจะเข้าไปลึกลึกลงไปเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
จากเหล้าแล้วก็จะเริ่มเป็นสารเสพติดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มจากอะไรครับอ่ะเดี๋ยวนิดนึง น้องๆหนูๆที่ฟังอันนี้อยู่นะครับอันนี้คือเป็นบทเรียนที่มันไม่ดีนะน้องๆหนูๆรู้ว่ามันไม่ดีก็อย่า
ใช่ อืมไม่ดีเลย
ได้ไปลองนะครับอะไรที่มันลองแล้วเนี่ยถ้ามันแบบอย่างคุณน้ำเนี่ยที่โทรมาเล่าเนี่ยก็คือเลิกแล้วเลิกสารเสพติดเลิกเสพแล้วแต่น้องๆหนูๆถ้าฟังอยู่แล้วก็
เลิกเลยค่ะ
อย่าได้ไปลองรู้ว่ามันไม่ดีแล้วก็อย่าทำอ่ะเล่าต่อครับไอสารเสพติดเนี่ยเป็นอะไรครับเริ่มต้นมาตัวแรกเลย
ค่ะ ตัวแรกจะเป็น E ค่ะเป็นเม็ดเม็ด
เป็น เป็นเม็ดเม็ดนะอ่ะตัวต่อไป
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่เราอะค่ะเป็นกลุ่มที่
ครับผม
ต้องบอกว่ามีเงินเนอะเราก็เลือก
ครับ
E ที่มาจากคือ E อะมันจะมี E ที่ผลิตในไทยกับ E ที่ผลิตต่างประเทศอะค่ะอาจารย์ต้องแยกสารเสพติดด้วย
อืมฮึ อืมเอาว่าเป็นเกรดสูงแล้วกันอย่าไปบอกว่าผลิตที่ไหนเอาว่าเป็นตัวเกรดสูง
เกรดดีใช่เป็น โอ้ ต้องขออภัยโอเคค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสำนักงานอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาประกาศว่าประเทศเราไม่มีนะไปเอามาจากไหนอะไรเงี้ยเอาว่าเกรดสูงอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่าก็คือเกรดพรีเมียมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าครับผม
แค่ลองแบบตอนแรกก็1/4อะไรอย่างงี้เนอะเราก็ยังไม่รู้อ่ะพอลองปุ๊บอ่ะโอเคก็จาก1/4ก็มาเป็นครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมายถึง E พอจาก E ปุ๊บแล้วก็มาลองเป็น
ครับ อืม ครับ
K
อืม
ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะอาจารย์เป็น K ที่มันเป็นผงผง
ช่างมันช่างมันช่างมันเอาเอาแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรนะคะ
เป็นผงผงนะโอเคเป็นแป้งเป็นแป้งอ่าแล้วไงต่อ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่เป็นแป้งแล้วก็ดมผ่านจมูกอันนั้น
ครับ อืม
ก็จะมีความลอยลอยเมาเมาลอยลอยๆ พอจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ขยับขึ้นมาเป็นกัญชาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกเป็น
อืม อ๋อ
เป็นโค้กเป็นโคเคน
เป็นโคเคน โอ้โห
ใช่ค่ะ
เหมือนหนังฝรั่งเลยเนี่ยเหมือนหนังมาเฟียเลยอ่ะ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีพวกHappy Water มีไฟไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืมอันนี้อาจารย์ไม่รู้จักแล้วช่างมันไม่ต้องอธิบายเอาว่าหนูพูดมาก็เอาเข้าใจแล้วกันแล้วแฟนเห็นเราบันเทิงอย่างนั้นแฟนไม่ได้ห้ามเหรอหรือว่าแฟนไม่ได้ดึงออกมาหรือว่าอย่าไปเลยหรือว่าอะไรยังไง
คือเขาไม่ได้เป็นคน ห้ามเราเลยเขาเป็นคนไม่เคยห้ามอะไรเราคือถ้าเราอยากทำอะไรเขาจะเป็นฝ่ายสนับสนุนนะคะอาจารย์
อืม ครับ อ่ะ
นอกจากว่าอันเนี้ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะเขาจะพูดดังนั้นมันเป็นการเราอะอยู่ด้วยกันสองคนเอ้ยลองไหมลองไหมถ้าเราสองคนเอ้ยโอเคลองอ่ะก็ลองก็คือลองเลย
อืม ครับ อืม
เออ แรกๆเราก็ดูสนุกอะค่ะอาจารย์หมายถึงว่าเขาเองก็
ครับ
มีความสนุกในการ entertain จาก entertain แล้วรู้สึกเหนื่อยล้าเรารู้สึกได้นะว่าบางทีที่แบบเอ้ยพาลูกค้าไปกินเหล้าตั้งแต่เที่ยงคืนต้องกลับตีสี่อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าใช่ไหมคะแต่พอเขาเพิ่งเป็นอีอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยอยู่ยันเช้าอยู่ยันเที่ยงเขาโอเค
อืม ครับ อ่า
เราก็รู้สึกว่าเราก็โอเคกับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเรา
อ๋อ กลายเป็นว่าเขาโอเค
อืม
ครับผมครับผมแล้วก็อย่างนั้นมันก็เริ่มหนักขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ก็เริ่มหนักขึ้นหมายถึงว่า เราปกติอะค่ะนานๆทีเราจะเริ่มลองหมายถึงว่าตอนที่เราลองอะเราก็นานๆทีเพราะเรากลัวว่าเราจะติดเราบอกกันสองคนว่าเราจะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคลอง
อ่า เราจะไม่ติดอ่าครับผม
อาทิตย์หนึ่งอ่ะลองสักครั้งหนึ่งกลายเป็นความถี่เริ่มบ่อยขึ้นจากอาทิตย์มาเป็น3
ครับ
เดือนครั้ง แล้วก็วันละครั้งอ่ะหมายถึงว่าวันเว้นวันจนแทบจะเป็นทุกวันแล้วค่ะอาจารย์
อืม คือแทบจะเป็นทุกวันเลยโอ้โห
แทบทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับก็คือตอนนี้ก็คือเหล้าก็ไม่กินแล้วก็มาทางนี้อย่างเดียวเลย หรือว่ามันต้องผสมกัน
ณปัจจุบัน อ๋อหมายถึงว่าตอนนู้นใช่ไหมคะ
ตอนนั้น นะตอนนั้นต้องน่าผสม
ตอนนู้น สารเสพติดอันเนี้ยจะต้องพึ่งแอลกอฮอล์นิดนึงแหละอาจารย์
อ๋อครับ
อืมก็มีดื่มบ้างอะค่ะแต่ว่าก็ save เงินในส่วนของเครื่องดื่มมาจ่ายในส่วนของยาเสพติดแทน
อื ม
ค่ะ
แล้วเป็นอย่างนั้น
ก็ไม่ดีต้องบอกว่ามันไม่ดีจริงๆนะคะอันนี้
อยู่นานไหม อยู่กี่เดือนกี่ปีที่เราแบบทุกวันเลย
คือถ้าทุกวันเลยเนี่ยประมาณเกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีนะครับท่านผู้ฟัง
ใช่
แล้ว
<laughs>
มันส่งผลอะไรกับเราบ้างไหม
ค่ะ
ที่แบบหนึ่งจิตใจร่างกายมันส่งอะไรบ้างมันส่งผลอะไรยังไงบ้าง
สมองเลยค่ะ
สมองเลยเหรอครับ
คือ คือเราเห็นได้ชัดว่าเราจำอะไรไม่ค่อยได้เราลืมง่าย เรา
อืม
สุขภาพไม่ดีเลยอะค่ะ เป็นภูมิแพ้ ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะป่วยง่าย
ครับ อืม
ด้วยคือเราอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเราเสพแล้วเราอยู่แต่บ้านเราไม่ได้ไปเจอแรงกดดันแต่เพื่อนบางคน
ไปเจอแดดไปยกของไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเราต้องบอกว่าเราอาจจะโชคดีตรงนั้นหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าเพื่อนคนอื่นที่เขาเสพแล้วเขาต้องไปทำงานเขาเจอแรงกดดันอ่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ไหวนะหมายถึงว่าคือมันไม่สามารถ
อืม
balance ได้จริงๆอะค่ะสารเสพติดกับการใช้ชีวิตประจำวันที่ปกติต้องบอกว่าปกติเลยนะคะ
ครับ
มันค่อนข้างยากอะค่ะ แต่ว่าถ้าณตอนนั้นอะคือเราไม่ได้โดนผลกระทบจากยาเสพติดเลยหมายถึงว่าเราลองมาแทบทุกวัน2
อืม
ปีกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นผลณตอนนู้นณตอนนั้น
แล้วมันถึงขนาดที่ว่าตื่นมาต้องหาเข้าร่างกายไหมหรือว่าจะต้องรอ
อุ้ยไม่
แบบถึงตอนเย็นเวลาปาร์ตี้แล้วก็ค่อยค่อยเอาเข้าร่างกายใหม่อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ โอ้ไม่ค่ะไม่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 ขนาดนั้นเลย
ไม่ขนาดนั้น
คือ ค่ะจุดเปลี่ยนของเราเนี่ยคือหมายถึงว่าที่อาจารย์หมายถึงว่าจะต้องมีคือเราอ่ะจะเสพเฉพาะตอนที่เราไปปาร์ตี้เท่านั้น
อ๋อก็คือไม่ได้ถึงขนาดว่า เหมือนแบบว่าตื่นมาจะต้องเอามันเข้าไปในร่างกายไม่ต้องก็คือต้องถึงเวลาปาร์ตี้อ่ะก็ค่อยค่อยหามาเสพถูกไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมายถึงว่าปกติอะค่ะเราก็ตื่นกันประมาณช่วงบ่ายอยู่แล้วแบบประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
อืมบ่ายโมงครับ
พอตื่นมาปุ๊บกินข้าวนู่นนี่นั่นพอถ้าลูกค้า แม้แต่ว่าอยู่สิงคโปร์หรืออยู่เมืองไทยก็ตามทุกคนจะมี
ครับ
contact อย่างถ้าสมมติลูกค้าโทรมาตอนประมาณ3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มแบบเฮ้ยไปกินเหล้ากันอะถ้าเพื่อนโทรมาว่าไปกินเหล้าถึงจะเสพ แต่ถ้าวันไหนที่เพื่อนไม่โทรมาเลยเราก็ใช้ชีวิตปกติค่ะดูหนังคุยกัน
อืม ครับ
ทำนู่นทำนั่นทำนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เขามีหุ้นอยู่หลายที่เงินก็เยอะมากจนแบบ เขาเรียกอะไรอะอยู่ว่างๆได้ถูกไหมเพราะว่างานเขาก็เหมือนเป็นงาน
ใช่ค่ะ
entertain หา ลูกค้าหาหุ้นส่วนหา connection อะไรไปเรื่อยถูกไหม ถูกไหมครับอืม
ใช่ค่ะก็คือมีรายได้เข้ามาทุกวันแบบไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มนะครับ
อืม
แล้วก็จุดเปลี่ยนครับจุดเปลี่ยนหลังจากเสพมาละประมาณ2 ปีครึ่งเกิดอะไรขึ้นกับคุณน้ำครับ
จริงๆเราคบกันมา5 ปีค่ะอาจารย์ต้องบอก เราอ่ะ
อืม
คือตามจีบกันก่อน1 ปีเข้าปีที่สองเราก็แค่
ครับ
ดื่มแอลกอฮอล์พอปีที่สามปีที่สี่อะก็จะเริ่มเป็นสารเสพติดพอเข้าปีที่ห้าเราเริ่มเบาเพราะว่า ช่วงปีที่สี่อะแฟนเราเนี่ยขอเราแต่งงาน
ครับ
พอขอเราแต่งงานเสร็จปุ๊บเราก็เฮ้ยเออเราเริ่มอ่านในอินเทอร์เน็ตมากขึ้นว่าแบบเอ้ยถ้าเรา
อืม
เสพยาเสพติดมันก็ไม่ดีแล้วตัว